บ้านใกล้เสร็จแล้ว
แล้วนับก่อนดิ 1 2 3
หนึ่งสองสาม บ้านใกล้เสร็จแล้ว ดีใจมากวันนี้มีบ้านแล้ว มา นี่ได้แล้วไฮไลท์
มีคนบอกว่าสีให้ทำหน้าดีๆบ้างทำหน้าเยอะเกินมันตลกเกินไป
ก็จริง กลับมาแล้วค่ะเพื่อนๆกับ Home Tour EP นี้เราพามาอัปเดตบ้านกันนะคะเพราะว่าส่วนต่อเติมเสร็จแล้วยังหรอกยังมีนั่งร้านอยู่ในบ้านอยู่เลยคุณเจค่ะแต่ว่ามันก็ไปได้เยอะมากๆแล้วประมาณ 90-95% เจเจและตอนนี้เป็นระยะเวลาที่ผ่านมาประมาณก็ค่อนข้างนานอีฉันก็มีสิ่งที่ค่อนข้างจะต้องอัปเดตให้ทุกคนมากมายเพราะว่ามันห่างหายจาก EP 0 กับ EP 1 ไปนาน EP 1 ไม่มีด้วยซ้ำมันห่างหายจาก EP ที่แล้วไปนานเจเจงั้นเดี๋ยวไปดูกันเลยว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างจ้าอันดับแรกคือส่วนกลางบ้านตรงนี้เลยนะคะที่ตอนแรกน้องเป็นต้นไม้เนาะแล้วก็เป็นแบบพื้นที่โล่งแต่ตอนนี้เราก็เสกปึงเป็น double volume มาติดกระจกนะคะให้มันคล้ายกับบ้านตัวอย่างที่สุดที่ทำได้นะคะเจเจคืออีบ้านเนี้ยน่าจะต่อเติมเยอะสุดแล้วในหมู่บ้านนี่ค่ะทุกท่านตรงนี้เป็นตู้ใส่รองเท้าเรานะคะเขาก็กุไว้ให้ประมาณนึงแล้ว อัปเดตเพิ่มเติมคือพี่ๆช่างไฟจากบุญถาวรมาติดไฟแล้วนะคะเราถ่ายคลิปไว้บ้างแล้วอันนี้เป็นห้องที่ <laughs> เราทำการทุบกำแพงเพิ่มนะคะทุกคนจริงๆตอนนี้ตรงนี้มันเป็นห้องคุณพ่อและตรงนี้ไม่มีกำแพงตรงนี้ไม่มีกำแพงแต่ว่าเราก่อกำแพงมาเพิ่มนะคะเพราะว่าเราทำการ move ห้องกันนิดหน่อยนะคะก็คือกลายเป็นว่าห้องนี้เนี่ยที่เราแบบว่าเลี้ยวขวาจากบ้านเข้ามาเนี่ยห้องนี้จะเป็นห้องนอนของคุณแม่ที่คุณแม่กับคุณยายเรานะคะก็เลยแบบว่ากั้นกำแพงตรงนี้นิดนึงเพื่อที่ว่าให้เป็นประตูเข้าห้องน้ำตรงนี้แล้วก็ให้เขาใช้ห้องน้ำร่วมกับคุณพ่อพี่ปิงปองนะคะอันนี้นี่ไงเราบอกแล้วว่าไฟจากพี่บุญถาวรมาติดให้แล้วนะคะมีบางส่วนที่ยังไม่เสร็จนะคะนี่เรามูฟคุณพ่อมานอนห้องนี้ค่ะทุกคนเห็นไหมโอ้ยเลิศมาก เฮ้ยอันนี้คือ เป็นช่องประตูนะคะที่ช่างบีเสกให้เรานะคะแล้วก็ประตูอันนี้มันติดกับห้องครัวนะคะทุกคน นี่อู้อันนี้เป็นเคาน์เตอร์ครัว พี่บีก่อให้แล้วโอ้โหสะใจมาก รายการทำอาหารเข้าได้นะคะเคาน์เตอร์ครัวหนูสะใจมากจริงๆค่ะพี่ค่ะตรงนี้คือที่เรายืนอยู่เป็นส่วนต่อเติมของบ้านออกมาหมดหรือหมด ออกมาหมดเลยนะคะทุกคนเป็นส่วนของครัวนะคะแล้วก็อันนี้เป็นประตูกั้นครัวแล้วก็ออกมาเป็นโซนซักล้างค่ะทุกคนเป็นส่วนต่อเติมออกมาทั้งหมดเลยนะคะบ้านเราเนี่ยจริงๆแล้วกำแพงมันสิ้นสุดแค่กำแพงนี้แต่อันนี้เรายื่นออกมาทั้งหมดเลยนะคะนี่เป็นลานซักล้างค่ะตรงนั้นก็เป็นที่วางแทงนะคะแล้วก็ตรงบริเวณนี้คือห้องน้องหมานะคะบ้านน้องหมานี่เพิ่มเติมคือเรามีที่กันแดดให้แท้งด้วยค่ะเจเจคือบ้านติดแกลมสายฝอเกินเจเจ อ่ะเดี๋ยวไปดูที่อื่นกันนะจ๊ะ ไว้ตกใจหมดเลยพี่ปองค่ะนี่ค่ะตรงนี้เป็นส่วน double volume นะคะพี่ๆเขาก็ทาสีกันอยู่แกกระจกโคตรเวอร์เลยอะเดี๋ยวนี้เราจะมีเป็นตัว chandelier ยาวติดลงมานะคะคุณน้าค่ะ คือต้องขอบคุณบุญถาวรไลติ้งมากๆเลยนะคะ ที่แบบอุปการะกันนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นไฟจากบุญถาวรไลติ้งเช่นเดียวกันค่ะทุกคนนี่ที่เขามาติดไว้ให้แล้วเราก็คุมไว้ก่อนนะคะ ตรงบริเวณนี้ที่ตอนแรกเราบอกว่าจะเป็นห้องคุณแม่ใช่ไหมคะทุกคนเราก็จะทำให้เป็นพื้นที่ส่วนกลางว่างโล่งโปร่งเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไว้ถ่ายงานนะคะ ทุกคนตรงนี้ตามหานะคะ ใครที่แบบว่าเป็น เฟอร์นิเจอร์ built-in อะไรเงี้ยหมายถึงว่าเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวอะไรเงี้ยตรงมุมนี้ยังพอว่างวางได้นะคะ ใครที่อยากเข้าสนใจเข้าก็เข้าได้เลยจ้าเจเจอ่ะเดี๋ยวไปดูชั้น2กันจ้า ชั้น2นี่ก็เปลี่ยนเนี่ยวายเจเจ วายโคมไฟโคตรตอหลดอ่ะ นี่แหละ ถูกต้องสุดๆกับบ้านพรีมพร้อมมันต้องมีสีชมพูอยู่หนึ่งอัน เข้าใจ feel ป่ะถึงแม้เราจะคุมนี่ก็จากบุญถาวรไลติ้งเช่นเดียวกันนะคะเจเจลดมากใหญ่มากอันเนี้ยโอ้โห ชั้น 2 ตอนนี้ก็ที่มีเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ก็คือห้องทุกห้องเปลี่ยนแปลงหมดเลย <laughs> ยกเว้นห้องคุณแม่นะคะ อันนี้เป็นห้องน้องฟุกเราก็ติดไฟไว้บ้างแล้วนะคะ บางส่วนนะ ห้องน้ำก็มีติดไฟเหมือนกันค่ะ นี่ตรงนี้นะคะ เป็นไฟแขวนเพดานหมดเลยค่ะทุกคนเพราะว่าเราไม่อยากเจาะผนังเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเราเจาะไปทั้งบ้านเลย นี่มีส่วนเพิ่มยื่นออกมานะคะ จริงๆแล้วห้องน้องฟุกกับผนังมันสิ้นสุดแค่นี้ แต่ว่าเรายื่นออกไปนะคะ เพราะว่าด้วยดีไซน์ของบ้านเขาเนี่ยมันมีพื้นที่เฉลียงยื่นออกไปอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบรู้สึกเสียดายอะไรเงี้ยเราก็เลยเฮ้ยไอ้นี่เข้ามานะคะ เพื่อให้พื้นที่ double volume เนี่ยมันค่อนข้างโอเค แล้วก็น้องฟุกก็จะได้เป็นพื้นที่ห้องเพิ่มมาด้วยนะคะ เช่นเดียวกันกับห้อง master ทุกคนห้อง master เราก็ขยายพื้นที่ออกไปนะคะ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้าทั้งหมดเลยค่ะทุกคน และเราก็มีไฟจากบุญถาวรไลติ้งอีกเช่นเดียวกันค่ะ นี่มาติดให้แล้วนะคะทุกท่าน แล้วก็ตรงบริเวณตรงกลางตรงนี้ค่ะ ที่เป็นลานเป็น living room ที่แบบชั้นๆข้างบนนะคะ อย่างที่บอกว่าเราทำการยืดผนังออกไปนะคะ ทุกคนค่ะ ขอบเราสิ้นสุดแค่นี้เราก็ยืดผนังออกไปนะคะ ตรงโซนนี้จะเป็นโซนของพระนะคะเราก็เลยเจาะไว้เพื่อแบบว่าเผื่อวางหิ้งวางอะไรนะคะ เป็นโซนของพระ แล้วก็ที่เหลือตรงนี้นะคะลานตรงนี้ทั้งหมดเราจะวางเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวทั้งหมดเลยนะคะ ที่เป็นแบบว่าเกี่ยวกับการถ่ายงานนะคะ พี่ขาพี่ท่านไหนนะคะ ที่เป็นแบบว่ามีเฟอร์นิเจอร์ลอยตัว หรือว่ามีเป็นแบบว่า built-in อะไรเงี้ยสนใจติดต่อหนูได้เลยนะคะ พี่ขาหนูขอบคุณมากๆเลยนะคะ เพราะว่าตรงนี้คือแบบเป็นมุมแบบมุมมหาชนที่เราจะไม่ตัดจัดธีมอะไรทั้งนั้น หมายถึงว่าแบบว่าเน้นเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวนะคะ ทุกคนค่ะยังไงก็ถ้าเกิดว่าพี่ๆท่านไหนเอ็นดูก็สามารถเข้าหนูได้เลยนะคะ แล้วก็มาตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ตอนแรกนะคะ เรามีกระจกตัวนี้อยู่แล้วตั้งแต่แรกแต่ตอนนี้เราก็มี double volume เราก็เลยจำเป็นจะต้องเก็บกระจกอันนี้ไว้เพื่อให้กันแอร์นะคะทุกคน แล้วก็ในส่วนของห้องคุณแม่ค่ะ คุณแม่พี่อิงปองนะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากมาย แล้วก็ติดไฟไว้แล้วนะคะ เช่นเคยจากบุญถาวรไลติ้งค่ะ ในส่วนของพื้นที่ข้างบ้านนะคะ ทุกคนที่พอแจ้งไว้ตั้งแต่แรกว่าตอนที่เรามาดูบ้านกัน EP 0ใช่ปะที่พอบอกว่าในอนาคตอาจจะทำเป็นออฟฟิศข้างๆ ตอนนี้พับทั้งหมดนะคะ ทุกคนค่ะ เพราะเงินไม่พอ ไม่ใช่เงินไม่พอคือเราอะได้เช่าออฟฟิศแล้วใช่ไหมคะแล้วก็แค่รู้สึกว่ามันเช่าออฟฟิศตรงนู้นอยู่แล้วสัญญามันก็3 ปีกว่าเราก็รู้สึกว่าถ้ามาทำตรงนี้อีกมันจะเป็นการเสียเงินซ้ำซ้อนอะไรเงี้ยก็เลยโอเคเดี๋ยวเราจะปักหลักอยู่ที่นู่นเป็นกันไปเลยนะคะอีกอย่างหนึ่งตรงนู้นมันเดินทางสะดวกด้วยแถวๆนี้มันเดินทางยากนะคะทุกคนเราก็เลยอะเป็นแผนเนี้ยโอเคแล้วเราก็เลยเอาเงินทั้งหมดมาแบบมาทำกับที่บ้านดีกว่าอะไรอย่างงี้นะคะฝากถึงสปอนเซอร์นะคะพี่อิงปอง
เข้าได้หมดเลยครับ
เข้าได้หมดเลยนะคะทุกอย่างทุกส่วนอย่างที่บอกว่าเรามีครัวที่เติมมาใหม่เรามีส่วนซักล้างที่เติมมาใหม่เครื่องซักผงซักผ้าเครื่องอบผงอบผ้าเข้าได้หมดเลยนะคะ <laughs> แล้ว คือโคมฟงโคมไฟเรายังวางได้อีกเยอะค่ะเจเจยังไงก็ฝากเอ็นดูกันด้วย <laughs> นี่ คือ chandelier เจเจหนูไม่ได้พูดเล่นนะใหญ่จริง คือไฟช่อนี่คือใหญ่มากแม่ใหญ่มากตอนแรกยังคิดดูในรูปยังคิดว่าเอ้ยเฮ้ยมันจะใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอวะมันไม่เล่นหรอกลูกอะไม่ได้
ถ้ามีตกก็คือไม่ต้องสงสัยว่าตกเพราะอะไร
แมวมันไม่ใช่แมวเรามันไม่ใช่คนกระโดดขึ้นที่สูงขนาดนั้น
โอ้โห
<laughs> อะไรเปิดไฟได้แล้วเหรอ ไหน วายตอหลดมากพี่พามาดูส่วนนอกบ้านนะคะทุกคนค่ะตรงบริเวณนี้เราจะเทปูนทั้งหมดเลยนะคะเราก็เลยจำเป็นจะต้องลงเสาเข็มนะคะคือบ้านเราอ่ะเราจะไม่ค่อยมีเวลาดูแลในส่วนของแบบหญ้าหรืออะไรสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยเราก็เลยแบบว่าเทปูนไปให้มันหมดเลยมันจะได้ไปเผื่อเป็นแบบว่าเป็นลานกว้างๆในการแบบนั่งกินหมูกระทงหมูกระทะอะไรอย่างงี้นะคะทุกคนแล้วก็มาอัปเดตบ้านหมาค่ะกูชอบมากกูให้เลยบ้านหมาให้คนเข้ามานอนกับหมาได้เอาจริงอันนี้ใหญ่มากนะพี่คือติดแอร์ปุ๊บเนี่ยคือเป็นออฟฟิศขนาดย่อมๆได้เลยแต่อันนี้คือบ้านหมานะคะเจเจและเพิ่มเติมคือบ้านหนูมีอะไรคะพี่
โซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์อยู่ตรงไหนคะพี่พาไปดูหน่อยอันนี้คือห้องเก็บอุปกรณ์อะไรต่างๆนะคะเก็บจริงนะ
อะไรมึงถ่ายนู้นดิ
อ๋อเอาไหนโซลาร์เซลล์อยู่ตรงไหน
ไงหัวเว่ยน่ะ
จริงเหรอ Oh my god มากไฮเทคไฮโซสายฝอมากจ้าบ้านหลังนี้กระเบื้องมันอาจจะเป็นคนละสีได้เจเพราะว่าจังหวะสั่งผลิตไป <laughs> ไม่ใช่จังหวะที่เขาสร้างบ้านเขาก็ใช้ล็อตนึงแต่พอแบบเราจะต่อเติมออกมามันก็อีล็อตเนี้ยมันหมดไปแล้วไงเขาก็เลยแบบว่าเปลี่ยนนิดนึงอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบว่าสีอาจจะไม่เหมือนกันนิดนึงนะเจเจแต่ถ้าลูกค้าเข้าเรายินดีโละทั้งหมดเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดถ้าลูกค้ากระเบื้องสนใจเข้านะคะจิ้มลายได้เลยตรงนี้หนึ่งตรงนี้ค่ะ <laughs> ตรงนี้เป็นพื้นที่ข้างบ้านที่เราบอกว่าเรายังไม่ได้ทำอะไรนะคะอันนี้ขายเหรอถ้าใครแบบว่ามีจังหวะที่แบบว่าเฮ้ยจะเอากระจกไปติดบ้านนะคะสามารถติดต่อมาได้เลยนะคะอันนี้ขายนะคะทุกคนเราไม่ได้ใช้เยอะมากๆด้วยความว่าเราต่อเติมไปเยอะนะคะเห็นไหม เนี่ย คือเยอะมากเจ้ด้วยความ double volume เนาะทุกคนมันเป็นกระจกตั้งแต่พื้นขึ้นไปยันนู่นเลยอะคือความแดดในตอน4 โมงเย็นมันก็อาจจะเข้านิดนึงอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งม่านเข้าได้นะคะเจเจหนูมีบริเวณหลายที่มากค่ะที่แบบจะสามารถติดม่านของพี่ได้นะคะ <laughs> เนี่ยเห็นว่าอันนี้เป็นระเบียงห้องน้องฟุกนะคะบอกเลยว่าคือถ้าเกิดว่าจะหาบริเวณห้องไหนที่แบบมีแบบวิวดีๆแบบห้อง master กับห้องน้องฟุกเนี่ยแทบจะไม่มีแล้วเพราะว่ามันเลิศสุดละมันเป็นห้องของสายฝองไงเจ๊ กูเป็นไร เอาล่ะเจเจพอก็พามาดูบ้านนะคะ อัปเดตบ้านรอบนี้คือพอก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างเป็นรูปเป็นร่างแล้ว อย่างที่บอกว่าพอจังหวะเนี้ยมันเริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นแล้วใช่ป่ะทุกคนเราก็แบบว่าเฮ้ยมันอีกความรู้สึกหนึ่งอีกแหละจังหวะบ้านผ่านจังหวะมาดูบ้านครั้งแรกจังหวะมันคือมันหลากหลายความรู้สึกไปหมดทุกคนแต่ว่าตอนเนี้ยเป็นความรู้สึกที่แบบว่าเฮ้ยจะได้เข้ามาอยู่จริงๆแล้วเหรอวะมันใกล้ใกล้เข้ามาแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราโตพอแล้วหรือยังที่จะเป็นเจ้าบ้าน <laughs> เข้าใจไหมคือมันเป็นความรู้สึกอย่างนั้นแบบว่าหวั่นๆใจนึงว่าแบบเราโตพอหรือยังที่เราจะเป็นเจ้าบ้านเป็นคนถือทะเบียนบ้านเป็นชื่อเราอะไรอย่างเงี้ยมันหลายความรู้สึกมากทุกคนคือเราอะผ่านมาจุดที่แบบหมายถึงว่าเราเหมือนใช้ชีวิตมาเยอะใช่ป่ะแต่เราอายุแค่เท่านี้เองอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้อีกอย่างหนึ่งคือก็มันนึกภาพว่าพอพูดเรื่องบ้านมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้าง emotional สำหรับเราสำหรับครอบครัวเราทั้งหมดเลยเพราะว่าหนึ่งคือบ้านที่เราอยู่กันมาก่อนนั้นเนี้ยเราย้ายบ้านกันบ่อยก็ย้ายไปหาความมั่นคงอ่ะทุกคนเข้าใจ feel ไหมแล้วก็ด้วยความว่าบ้านเดิมที่อยู่มันก็สภาพก็ทรุดโทรมทุกหลังเลยคือมันเป็นบ้านที่แบบว่าคุณยายก็หาเงินได้นิดหน่อยก็ซื้อไม้มาเติมซื้อไม้มาแปะหา ผ้า PVC อะไรมาแปะคือมันแบบหาป้ายโปสเตอร์อะไรมาแปะทุกคนมันเป็นบ้านที่แบบตัดแปะสุดๆแต่มันก็สร้างมาด้วยทำพังน้ำแรงของคุณยายกับคุณตาพอเป็นบ้านหลังเนี้ยพอมันเป็นบ้านที่เราจะต้องลงมาคุมเองทุกขั้นตอนเป็นบ้านที่แบบว่าตั้งใจหามาด้วยน้ำพักน้ำแรงของเราเราก็พอจะเข้าใจ get feel ความรู้สึกของคุณตาคุณยายว่าตอนนั้นเขาหาเงินเขาคงเหนื่อยมากเลยเนาะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนนี้ถามว่าเราเหนื่อยไหมมันก็เหนื่อยแบบมีความสุขแหละทุกคนเพราะว่าสุดท้ายแล้วเรารู้ว่าเราทำไปเพื่ออะไรมันมีผลลัพธ์ที่มันจะเกิดขึ้นเป็นยังไงมันเห็นเป็นรูปธรรมว่าอ๋อเราทำเพื่ออะไรอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบว่าค่อนข้างมีแรงในการอยากจะทำบ้านต่อไปแล้วก็บวกกับว่าบ้านหลังนี้มันรวมคนหลายคนอยู่เนาะมันเหมือนการรวมสองครอบครัวเรากับพี่ปองรวมอยู่ด้วยกันนั่นแหละมันก็ค่อนข้างเป็นอีกจุดใหม่ของเราแล้วกันว่าแบบสองครอบครัวมาอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเครื่องปรับอากาศก็เข้าได้หมดเลยค่ะทั้งบ้านเลยกูกำลังจะซึ้งเลยจังหวะเมื่อกี้
เครื่องปรับอากาศ
<laughs> พี่บองมานี่มานี่มานี่เราจะมา recap กันเล็กๆมานี่มานี่
น้องจะถึงแล้ว
มานี่มานี่เราจะมา recap กันเล็กๆระหว่างก่อนที่น้องจะมาถึงเดี๋ยวเราค่อย recap กันน้องอยากรู้ว่าพี่ปองรู้สึกยังไงกับบ้านหลังนี้
รู้สึกดีครับ เหนื่อยหาเงิน แต่ดี
เฮ้ยจะร้องไห้ปะ
ร้อน
<laughs> ก็เหนื่อยหาเงินแหละพูดว่าไม่เหนื่อยก็ไม่ได้อะเพราะว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนหลายๆอย่างหาเงินก็ต้องเยอะขึ้นแล้วเราก็ต้องมีความมั่นคงในการทำงานมากขึ้นอะไรเงี้ยธุรกิจอะไร <laughs> ที่เราแบบไอ้นี่กันมาก็เริ่มหลังจากที่เราแบบได้บ้านนั่นแหละทุกคนนี่น้องฟุกกำลังมาน้องฟุกก็ได้มาดูบ้านครั้งแรกหลังจากที่แบบต่อเติมใช่ไหมวะรอบที่ 2 หลังจาก
เราต่อเติมมาตอนทุก
ที่ต่อเติมต้องบอกก่อนว่าเราใช้เวลาในการต่อเติมไปประมาณ75วันนะทุกคนอันนี้บ้านเราจะเสร็จแบบเสร็จเรียบร้อยก็คือหลังปีใหม่พร้อมเข้าอยู่ประมาณกลางเดือนพร้อมเข้าอยู่ที่นี้คือยังไม่ได้ built-in นะทุกคนอันนี้พูดกันตรงๆเลยชาวเน็ตพอยังไม่ได้มีเงินไป built-in
<laughs> เราก็เลยแบบคิดว่างั้นเดี๋ยวเราย้ายเข้ามาอยู่ก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยๆทำกันไปอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างที่บอกว่าพอเราตัดในส่วนของออฟฟิศข้างบ้านออกไปแล้วเนี่ยมันค่อนข้าง flow ขึ้นตรงที่เราไม่ต้องวางแผนกันเยอะแล้วก็ค่าออกแบบมันอาจจะไม่ได้แบบแน่นขนาดนั้นแล้วอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวเรามาอยู่ก่อนอยู่ให้ได้รู้ว่าเราจะต้องเอาอะไรเข้ามาบ้างอยู่ให้มันได้รู้ว่าเราจะต้องใช้อะไรบ้างค่อยๆแล้วค่อยๆทำไปมันไม่ต้องรีบบ้านมันเป็นของเราอยู่แล้วเมื่อวานก่อนเราเจอเพื่อนบ้านเขาเข้ามาอยู่แล้วเขาอยู่อีกซอยนึงถัดเราไป2ซอยนะคะทุกคนเขาก็แบบเด็กๆอ่ะหมายถึงว่าตอนเย็นๆอะไรเงี้ยเราพอเราเข้ามาดูบ้านประมาณ 4-5 โมงเขาก็พาแบบลูกหลานเขามาเที่ยวมาเดินเล่นในหมู่บ้านเงี้ยซึ่งเป็นภาพในฝันของพอเลยนะทุกคนรู้ปะเพราะบ้านพอไม่เคยมีพื้นที่เลยกระทั่งพื้นที่ส่วนกลางของบ้านที่เป็นแบบนั่งรวมกันนั่งกินข้าวด้วยกันยังไม่มีเลยทุกคนคือทุกวันเนี้ยบ้านที่พออยู่คือทุกคนทำงานกลับมาปุ๊บแยกย้ายขึ้นห้องนอนและออกไปทำงานอย่างนี้เลยไม่มีโอกาสได้แบบปฏิสัมพันธ์กันเลยเพราะนั้นอ่ะมันก็เลยมีความหมายมากๆกับบ้านหลังนี้ที่มันค่อนข้างใหญ่แล้วก็มีพื้นที่ส่วนกลางให้เราได้แบบปฏิสัมพันธ์กับคนในครอบครัวเรามากขึ้นอะไรเงี้ยทุกคน ถูกต้องเย็บพุกมาแหละ
กลัวเลยว่าบ้านหมาทำใหญ่เหมือนแบบว่าให้คนมานอนด้วยเหมือนแบบว่ารู้ว่าจะต้องมีใครทำผิดแล้วก็จะมานอนกับหมาเพราะว่าทำให้คนนอนได้เลยอ่ะกูก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
มึงใหญ่กว่าที่ห้องที่กูอยู่อีกไหม
ใช่
ห้องหมามีสองตัว
ใช่ไม่ใช่ตัวใหญ่ด้วย
ใหญ่อยู่ใหญ่
ใหญ่อยู่ <laughs> แต่ก็ไม่มากพอที่จะปีนอันนี้ออกไปได้หรอก
แล้วหมาทำไมชมวิวหรอหมาตรงเนี้ยจ้ะ
ใช่หมาชมวิวไปเดี๋ยวไปพูดสรุปคลิปข้างหน้าสรุปคลิปเป็นแบบว่าเป็นแบบ
มึงสรุปกี่รอบแล้วเมื่อกี้กูเห็นมึงนั่งสรุปอยู่
<laughs> ว่าพูดความในใจของน้องที่ว่าเอามึงทำให้คลิปนี้มันแบบมีอันนี้นะดิ
ยังไม่มีความเอาช้อนน้ำตาละ
เอาช็อตน้ำตา
อ้วนไปเอาน้ำมาเอาน้ำมา
<laughs>
เราจะนั่งเรา
พี่พูดไปแล้ว
จะทำเสียใจก่อน
กูรู้แล้วว่าทำไมไปเรียนละครแล้วกูไม่ได้ กูรู้แล้วกูพอรู้อยู่
ความในใจที่มีบ้านก็ดีใจมากเพราะว่าปกตินอนบ้านที่เป็นสังกะสีใช่ไหมแม่
อุ้ย เฮ้ยเจ้าเฮ้ย
เอ้ยอยากจะร้องไห้จริงนะอย่านะ
เอ้ย
ทำไงล่ะ จริงไม่แต่ว่าดีใจที่มัน
เอ
ใช่
อ
ดีใจที่มีบ้าน ก็นั่นแหละค่ะบ้านยังไม่เสร็จนะคะฝากไว้นะคะห้องฟุกสีเข้าได้อีกหนึ่งห้องนะคะ
ห้องหลายห้องเลยบอกเงินบอก
ใช่เข้าได้ทุกห้องเลยค่ะเพราะว่า
อ่ะเดี๋ยวเราไปเอาไฮไลท์ไปยืนตรงแดดนี่ไฮไลท์นะไฮไลท์คลิปเลยนะเอาไปใส่หน้าเนี้ย1 2 3บ้านใกล้เสร็จแล้ว
บ้านก่อนดิ 1 2 3
1 2 3 บ้านใกล้เสร็จแล้ว เอาไปแบบเอาแบบช็อตน้ำตาไหลน้ำตาไหล ดีใจมากวันนี้มีบ้านแล้ว มา นี่ได้แล้วไฮไลท์
มีคนบอกว่าสีให้ทำหน้าดีๆบ้างทำหน้าเยอะเกินมันตลกเกินไป
ก็จริง
ทุกคนพอต้องไปแล้วตอนเดี๋ยวพอต้องไปดูไฟเพิ่มเติมที่เราจะเอามาตกแต่งบ้านนะจ๊ะเจเจ
อุ้ยไฟมึงยังไม่พออีกแล้วบ้านมึงเนี่ย มึงไปดู light shop นะเขาละไปร้านขายโคมไฟมึงคือจะสว่างกว่าบ้านหลังนั้นแล้ว
เอาไปดูอุปกรณ์ต่างๆใดๆนะคะ
อย่าลืมนะคะถ้าเข้าบ้านหลังนี้นะคะก็จะได้ขึ้นตรงนี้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 ค่ะ
ใช่ บอกเลยว่ารีวิวได้ทุกอย่างสากกระเบือยันเรือรบ
จริงหนูทำได้หมด หนูทำได้หมด
นี่นี่
หนูทำได้หมด
นี่ถูกเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
บายบายจ้า
เสียดายที่หาย เข้าได้ครับโฮมบอย
ไม่ใช่ ไม่ใช่